พวกแดง ไม่ว่าในพรรคหรือกองกำลังหรือมวลชน กล้าเข้ามาเอามีดจ่อคอปปช.และศาลและคนกรุงเทพบอกมึงอย่าขยับขอกูข่มขืนต่อไป เมื่อไหร่มันมาถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มาถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องเลือกตั้ง ประกาศกฎอัยการศึกปราบมันเลย ปราบมันเลย พอแล้ว พอแล้ว ซ้ำซากพอแล้ว ปฏิเสธอำนาจตุลาการปฏิเสธกฎหมาย ยามเหยียดคอร์รัปชันออกกฎหมายเพื่อตัวเองซ้ำๆซากๆเป็นบ้านอื่นเมืองอื่นเขาไล่ยิงแม่งตายไปหมดแล้ว มีพวกเรานี่แหละยังยืนอยู่นี่แหละ แต่ถ้าถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ที่ว่า5 เมษายนจะมาเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่มีทางออกทางอื่น ถ้ามะเร็งมันกำเริบขนาดนี้นะครับต้องผ่า ประกาศกฎอัยการศึกจัดการมาเลย ข้อที่หนึ่ง